ตอนนี้ผมกำลังจะลองโหมดที่ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะแต่โคตรดีเลยเป็นจุดขายเลยของรุ่นนี้นะก็คือมันจะจำ ตำแหน่งที่เราเข้าไปเนี่ย ในซอยตันแล้วถ้าเราต้องการจะถอยกลับ สมมติเราเข้าไปที่ซอยตันต้องการถอยกลับเนี่ยไม่เกินห้าสิบเมตร กดให้มันถอยกลับเองอัตโนมัติได้อายกตัวอย่างง่ายๆตอนเนี้ยสมมติข้างหน้านะเป็นซอยตันผมก็ขับไปปกติ เนี่ยนะ จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็ตามเออเนี่ยมีทั้งบ่อทั้งเนินทั้งอะไรเหมือนคนเมาเลยลองดูแล้วกันนี่ผมขับไปอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวสมมติผมไปถึงข้างหน้าแล้วผมรู้เพิ่งมารู้ตัวว่าเฮ้ยทางมันเป็นทางตันแล้วนี่หว่าอ่าต้องกลับแล้ว แล้วกูจะถอยกลับยังไงเดี๋ยวทำให้ดู นะ อันนี้เป็นโหมดที่เจ๋งแล้วก็อยู่ในรุ่น จี ที เท่านั้นนะ รุ่นห้าร้อย Ultra ก็ไม่มีอ่าผมก็หยุดให้สนิทแล้วผมกดตรงนี้ ใช่ไหม
อ่ากดตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ ให้หน้าจอหายไปก่อนก็ได้
อ่า
หากดอีกที่นึงครับเรา
กดอีกที
ใช่ครับ
สังเกตดูนะ
เลือกไปครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับนี่ครับ
ช่วยถอยหลัง
ช่วยถอยหลัง นะครับ
โอเคแล้วทีเนี้ย
โปรดเปลี่ยนเกียร์
เปลี่ยนเกียร์ถูกไหม
อ่าครับ
เปลี่ยนเกียร์เป็นตัว R
เปลี่ยน
แล้วสังเกตที่เท้าผมนะผมจะยก
นี่ครับ
โปรดปล่อยเบรก
สังเกตตรงนี้นะครับห้าสิบเมตรนะครับ
โอเค ดูนะ
ระวัง
เนี่ยผมไม่ได้จับพวงมาลัยใดๆทั้งสิ้นแล้วก็
พร้อมที่จะเบรกได้ทุกเมื่อ
ไม่ได้เหยียบคันเร่งด้วยเนี่ยดูไปเรื่อยๆแล้วดูซิว่า พอถึงจุดที่ผมเลี้ยวมันจะเป็นยังไง เนี่ยมันไปเองพูดง่ายๆก็คือว่ามันจะจำนะมันจำว่าเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งไม่เกินห้าสิบเมตรมันเป็นยังไงเห็นไหมอันนี้พวงมาลัยเริ่มถอยแล้ว ตรงนี้โคตรดีนะแต่สิ่งที่ยังไม่ได้ลองก็คือว่าถ้าสมมติระหว่างทางที่มันถอยเนี่ยมันมีคนมีสัตว์มีตัวเคลี้ยอะไรโผล่มาเนี่ยมันจะหยุดไหมอันนี้ไม่รู้ซึ่งโดยเซนส์แล้วผมคิดว่ามันน่าจะหยุดแต่ถ้ามันไม่หยุดเราก็สามารถเหยียบเบรกได้ ตรงนี้ผมผม ผมชอบผมบอกเลยนะทำให้รถรุ่นนี้น่าสนใจขึ้นมาเยอะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเรื่องระบบการออกจากซองด้วย เวลาเราจอดรถ ข้างฟุตบาทแล้วมีรถประกบหน้าหลังเนี่ยเราสามารถกดปุ่มให้มันออกได้โดยที่เราไม่ต้องมาถอยงึกงักงักนะเช่นเดียวกับการ จอดอัตโนมัติอ่ะดูนะว่าตอนเนี้ยมันเลี้ยวนะไม่ใช่ว่าทางตรงๆง่ายๆนะเออมันมันเลี้ยวคือมันเป็นการจำอ่ะ ผมชอบเหมือนระบบ waypoint ในโดรน ที่เราลาก เส้นแล้วก็ให้มันบินไปตามนั้น นะทั้งขาไปขากลับแต่นี่ไม่ต้องลาก จำเองของมัน ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะ
กำลังจะถึงจุดหมาย
อ่ะนี่ดูที่หน้าจอนะ หน้าจอนี่บอกเลย ว่าเหลืออีกกี่เมตร เห็นไหม ก็มาถึงจุดนี้แล้ว แล้วดูนะ ปรับพวงมาลัยให้เรียบร้อย
ถึงที่หมายแล้ว โปรดเข้าควบคุมรถ
โอเค จบ นี่คือ ORA Good Cat GT ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้ Test Drive เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนแรกสุดเลยเนี่ย ผมจอง ORA นะ ก่อนทุกยี่ห้อ ที่เป็น อี วี ที่มาในไทย ยกเว้น MG แซด เอส อี วี แต่ผมก็ไม่เคยได้มีโอกาส Test Drive มันจนกระทั่งผ่านมาจนถึงรุ่น GT เนี่ยก็เพิ่งได้มา test ซึ่งอยากให้ดูใกล้ๆก่อนว่าลักษณะภายนอกมันเป็นยังไงนะลองขับรถ ก็คงจะเห็นกันแล้วว่าภายนอกมันก็ดูสปอร์ตเหมือนที่ช่องรีวิวทั่วๆไปเนี่ยได้รีวิว ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะสิ่งที่ผมต้องการรู้ในวันนี้คือเรื่องของสมรรถนะในการขึ้นทางชัน ก็ถือว่าในโหมด normal เนี่ย สูสีนะกับ mg ev4 เดี๋ยวลองดูทางด้านหน้าจอคืออัตราเร่งเนี่ยดีมากในโหมด normal แต่ว่าเบรกเนี่ยยื่นมาเยอะ อันนี้ต้องต้องปรับในเรื่องของการสัมผัสเบรกนิดนึงนะ มันจะยื่นเยอะกว่ากว่ารถทั่วไป แล้วเดี๋ยววันนี้จะลองในโหมดสปอร์ตด้วยนะ แล้วก็ให้เห็นว่าบรรยากาศภายในรถเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ ซึ่ง feeling ในเบื้องต้นที่ผมขับมาไม่กี่นาที ผมก็สัมผัสได้ว่ามันมีความแน่นหนึบพอสมควรนะ แต่ต้องใช้เวลามากกว่านี้หน่อย เดี๋ยววันนี้จะไปที่โลหะปราสาท ก็จะวัดกันจะๆเลยว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวดูอัตราเร่งตอนที่ผมผ่านจุดนี้ไปนะ ผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงในโหมดของ normal มองดูด้านหน้านะ อ่า มองดูด้านหน้า นี่คือ normal เฉยๆนะผมต้องใช้เวลาปรับตัวกับเบรกนิดนึงเนาะในเรื่องของความรู้สึกของพวงมาลัยนะ แล้วก็ที่นั่งอะไรต่างๆ เนี่ย ถือว่าสมราคานะล้านสองกว่าๆโอเคนะ ผมจะแซงให้เห็นจะๆเลยนะ ในโหมด normal ดูนะ ย้ำนะนี่คือ ORA Good Cat GT ซึ่งผมใช้ Regen เนี่ยระดับเบาสุด เมื่อ Regen ระดับเบาสุดเนี่ย มันจะแทบไม่รู้สึกว่ามี Regen ในส่วนของ Regen มันจะแปรผันตามกับโหมดด้วย อย่างเช่นถ้าเราใช้โหมดสปอร์ตเนี่ย Regen มันก็จะลดลงอะไรประมาณนี้ ซึ่ง อี วี แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะ แต่ละยี่ห้อ บางยี่ห้อเนี่ยมันก็จะ ปรับตามบางยี่ห้อก็ไม่ปรับตาม แต่เนี่ยมันมาตามนั้นเลย แล้วก็มันก็จะมีโหมดที่สามารถปรับแบบแมนนวลได้ นะ ว่าให้มีคันเร่ง เบาช้าอะไรแค่ไหนเนาะ ตอนนี้ผมสังเกตดูด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีไฟเตือนนะตรงกระจกลองดูนะเป็นไฟสีเหลืองไอ้นี่ก็คือไฟเตือนเวลามีรถมาแสดงว่าตอนนี้มีรถอยู่ใกล้ๆด้านหลังซ้ายซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงคือมันเตือนโดยที่ว่ารถไม่ต้องมาใกล้ จนถึงตัวเรา หมายถึงรถที่สวนไปมานะคืออยู่ห่างๆด้านซ้ายโอเคแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะไปโลหะปราสาทนะโดยที่ผมใช้โหมด normal เพื่อจะดูว่ามันเป็นยังไงนะ เมื่อกี้ได้ลองโหมดสปอร์ต ในทางราบแล้วก็ถือว่ารุนแรงใช้ได้แต่เดี๋ยวค่อยไปดูตอนกลับมา ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูทางข้างหน้าเลยว่ามันชันแค่ไหนแล้วก็แบบต่อเนื่องเลยนะ อ่ะไปได้เลย สำหรับ ORA Good Cat GT ซึ่ง ผมบอกเลยว่า เบรก ค่อนข้างจะยื่นมาเยอะหมายถึงคันเร่งของเบรกนะ ต้องปรับตัวพอสมควร ตอนนี้ จะให้ดูนะว่าเลยข้างหน้าไปนิดเดียวเนี่ยจะเป็นทางหักศอกเลย ซึ่ง ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับ Good Cat เนี่ยก็ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันเป็นที่ความไม่สัมพันธ์กันระหว่างซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ที่มันไปดับบนภูชี้ฟ้าภูทับเบิกเลยตอนนั้นนะซึ่งเขาก็แก้ได้ละ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยทางเซลล์ก็ไม่แนะนำว่าให้ขับ จน power มันขึ้นสีแดงบ่อยๆคือตรงหน้าจอเนี่ยมันจะมี power บอกนะถ้าขึ้นสีแดงบ่อยๆก็ไม่ดีต่อแบตเตอรี่ อันนี้คือจุดแรกที่เป็นทางชันหักศอกนะ อ่าไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่าเวลามองจากตรงนี้ แต่ของจริงเนี่ย ก็ถือว่า ชันมาก เมื่อกี้ตอนหักเลี้ยวเนี่ยจะเป็นจุดอับนะคือเสา A ตรงเนี้ยจะบัง นะอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อลืม ก็ผ่านขึ้นมาแบบชิวๆใช้คันเร่งในส่วนเมื่อกี้เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทางโค้งหักศอกที่สอง ตรงนี้นะ ซึ่งเอาทุกคันมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น เอ ที วี ไฟฟ้าของผม mg ev four Neta V นะและเดี๋ยวจะมี บี วาย ดี Atto สาม ของเพื่อนผมที่จะมาลองตรงนี้ด้วย ก็ขึ้นได้ชิวๆอยู่นะแล้วผมมองที่ power ที่หน้าจอก็ยังไม่ได้เป็นสีแดง นะในตอนนี้ ส่วนความร้อนเป็นยังไงไม่รู้นะไม่ได้สังเกตนะให้ดูก่อนว่าทาง ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะที่นี้ ไปเรื่อยๆ เกือบถึงละ ระยะทางสั้นแต่ชันมากๆ การเกาะถนนไม่มีปัญหาอะไร ที่ความเร็วต่ำนะความเร็วสูงยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูกัน ใช้ regen ระดับต่ำสุดนะตอนนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้โหมดตัวช่วยใดๆทั้งสิ้น เป็น โหมดมาตรฐานปกติคือ normal mode แล้วก็ขับเลย พวงมาลัยสำหรับผมนะก็ กระชับดี ในลักษณะเส้นทางแบบนี้ที่เคี้ยวคดรถเลี้ยวและค่อนข้างแคบ เรากำลังจะถึงโลหะปราสาทละแล้วเดี๋ยวเราจะไปหยุดคุยกันตรงนั้นแป๊บหนึ่งให้รู้เลยว่ามันเป็นยังไง โอเคเลย สรุปนะ พละกำลัง สบายมากในการขึ้นมาที่นี่ ซึ่งจริงๆเรื่องนี้เราไม่จำเป็นต้องพูดถึงแล้วด้วยซ้ำเรื่องพละกำลังของรถไฟฟ้าเนี่ยเพียงแต่ผมต้องการรู้ว่า feeling มันเป็นยังไงแค่นั้น ตอนนี้เราอยู่โลหะปราสาทละ ตอนนี้เป็นขาลงนะผมใช้ regen ระดับ สูงสุด ซึ่ง ก็แทบจะไม่ต้องใช้เบรกเลย แต่เดี๋ยวลองไปดูที่เป็นทางลงแบบหักศอกอีกทีนึงว่าเราจะสามารถปล่อยคันเร่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้ไหม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติทั่วไปของ อี วี อยู่แล้ว นะแต่ละยี่ห้อก็จะมีโหมดนี้ รุนแรงไม่เท่ากัน อย่างถ้าเป็น Neta V เนี่ยใช้ระบบ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันถ้าใช้ขั้นนั้นเนี่ย มันจะแทบหยุดสนิทเลย นะ ส่วนตอนนี้ ora Good Cat GT เนี่ย อ่าลองมาดูนะด้านหน้าเป็นทางลงแบบหักศอก ผมจะปล่อยคันเร่งตอนที่ผมปล่อยคันเร่งแล้วแล้วผมปล่อยให้มันลงดูดิว่าผมจะต้องใช้เบรกช่วยไหมมากน้อยแค่ไหน ก็ยังคงต้องใช้เบรกช่วย นะเพราะว่าตรงนี้เป็นทางที่ ค่อนข้างลึกมากๆเลย นะ mg ev โฟร์ ก็ต้องใช้เบรกช่วยเหมือนกันนะ Neta V ตรงนี้ไม่ต้องใช้ อ่าอันนี้บอกเลยถ้าสมมติใช้โหมดอ่าควบคุมความเร็ว ลงทางลาดชัน ปล่อยได้เลย ส่วนข้างหน้าเนี่ยถือว่าเป็นทางลาดชันลงแบบสุดๆนะ ก็ สรุปแล้ว การขึ้นลงทางลาดชันของ ora Good Cat GT ในเส้นทางนี้ ซึ่งสั้นแต่ว่าโหดมากๆนะ ยังไม่เจอปัญหาใดๆแต่ถามว่าฟันธงได้ไหมว่ามันจะโอเคไปตลอดเนี่ยยังไม่ได้คือการใช้ อี วี เนี่ยมันจะวัดกันสองอย่างนะ อย่างแรกเลยก็คือการขับระยะทางไกล ยาวๆต่อเนื่องอันนั้นแหละ เป็นตัววัดเลยว่ามันเอาอยู่ไหม นะอย่างที่สอง ก็คือเรื่องของ แบตเตอรี่ นะ ซึ่ง Good Cat เนี่ย ก็มีคนขับไปทั้งภูชีฟ้าภูทับเบิกอะไรมากมายละก็ไปหาดูเองตาม YouTube แต่ตอนนี้เส้นทางที่ผมมาลอง test เนี่ย เป็นเส้นทางที่ชันจริงๆแต่ระยะสั้นแล้วก็อยู่ ใกล้เมืองเชียงใหม่นี่แหละ ก็เป็นอันว่าผมขอสรุป ในส่วนของการขึ้นลงทางลาดชันระยะสั้นไม่มีปัญหาใดๆ ส่วนทางไกลค่อยว่ากัน ตอนนี้ถึงตีนโลหะปราสาทละ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูโหมดสปอร์ตกัน ก็มาถึงเวลาสำคัญนะ คือผมจะใช้โหมดสปอร์ต แล้วผมจะเทียบ feeling กับ MG ev4 ในทางเดียวกันคือทางด้านหน้า ลอง pan ไปดูจะเห็น จุดนี้ผมเคยใช้ mg ev4 พอกดโหมดสปอร์ตปุ๊บหัวผมกระแทก ไปข้างหลังนะ แล้วก็ผม ใช้ระยะทางสั้นๆนะแต่สัมผัสได้เลยว่ามันมันไม่ธรรมดา ลองมาดูว่า ORA Good Cat GT จะเป็นยังไง เมื่อเริ่มจากศูนย์เลยนะ โอเค แค่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพอผ่านจุดที่เป็นทางโค้งเนี่ย อีกทีหนึ่ง อ่ายังไม่ยังไม่ฟันธงนะ ยังไม่ฟันธง ขอให้จุดนี้ก่อน อ่ะ จบได้ละ แต่จะพูดอธิบายว่าเป็นยังไงนะอ่ะต่อไป ผมสรุปได้เลย ในโหมดสปอร์ต ถ้าออกตัวจากศูนย์เลยนะ หยุดนิ่งเลยเมื่อเทียบกับ mg ev4 สู้ไม่ได้ อันนี้พูดได้เลย อัตราเร่งสู้ไม่ได้ แต่ถ้าออกตัวมาสักพักแล้วเมื่อกี้น่าจะประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ สูสีกัน กินกันไม่ลง เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือว่าถ้า เป็นการเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ย ตัว ORA Good Cat GT ยังต้องใช้เวลานิดนึงนะในการเร่งความเร็วในโหมดสปอร์ต แต่ถ้าสมมุติว่าไปสักพักแล้วเนี่ย โอเคเลยนะปุ๊ดปัดเลยตรงเนี้ย ซึ่งถือว่า เพียงพอในระดับหนึ่ง เดี๋ยวไปลองอีกจุดหนึ่งพอเลยไฟแดงตรงส่วนนี้ไป เนี่ยที่ผมจำเป็นต้องเทียบกับ mg ev4 เพราะว่ามันอยู่ในคลาสที่พอจะแข่งกันได้ นะเพราะว่า mg ev4 เนี่ยก็ เก้าแสน กว่าในตัวท็อป ส่วน ORA Good Cat GT ล้านสอง แต่ถ้าเป็นรุ่น Ultra ห้าร้อยอะไรต่างๆก็ราคาย่อมลงมา ซึ่งตอนนี้ผมใช้โหมดสปอร์ตอยู่ นะ ส่วนในเรื่องของ ช่วงล่าง เมื่อเทียบกับ อี วี โฟร์ แล้วผมคิดว่า อี วี โฟร์ นี่จะจะหนักแน่นนะจะหนึบกว่านิดนึง ที่ความเร็วสูงนะ แต่ความเร็วต่ำผมแยกไม่ออก ส่วนเรื่องความกระเด้ง ผมตอบไม่ได้ แต่มันดีกว่า Neta V แน่นอน หมายถึงรถสภาพเดิมๆนะ
แตะเบรกได้ทุกเมื่อ
ตอนนี้เนี่ยผมใช้ระบบจอดอัตโนมัตินะ มันก็จะมีทริคนิดหน่อยก็คือต้องขับช้าๆ แล้วก็ให้มันเลย นะ เลย ช่องที่เราจะจอดนิดนึง แล้วก็กดตรงหน้าจอนี่แหละ มันก็จะถอยเอง เนี่ยนะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยคนที่ใช้รุ่นนี้ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าต้องทำยังไง เมื่อกี้จะสังเกตเห็นนะว่ามีมอเตอร์ไซค์ผ่านด้านหน้า มันก็หยุดนะอ่ามันหยุด ดังนั้นผมสันนิษฐานว่าโหมดการถอยออกนอกซอยตันเนี่ยก็คงจะใช้เซ็นเซอร์ในการควบคุมเหมือนกัน เวลามีสิ่งมีชีวิตผ่าน แต่ถ้าเป็นวัตถุไม่รู้นะ ไปลองกันเอง อันนี้แหละที่น่าสนใจเฮ้ยทำไมมันใกล้อย่างนั้นวะ
เบรกนะครับ
<laughs> มันเบรกเองใช่ไหมอันนี้ชัวร์นะ
เบรกเองครับ
เหมือนเหมือนใกล้มอเตอร์ไซค์มากเลย ไออันนี้มีทุกรุ่นเนาะใน Good Cat หมายถึงระบบ Auto Park
มีเฉพาะรุ่น ห้าร้อย อันต้ากับตัวจี
อ๋อ
ที
อ่าดูหน้าจอนะ
ครับ
แล้วก็ดูความห่างนี่
ครับ นี่ครับ
โอ้โห
เป๊ะเลย
แล้วมันเลือกได้ไหมว่าจะต้องห่างตรงนี้เท่าไหร่หมายถึงว่าคันข้างๆเนี่ย
แล้วโปรดเข้าควบคุมรถ
ตัวนี้มันจะกะเองเลยนะครับ มันจะไม่ได้จับเส้น
อ๋อไม่ได้จับเส้นแล้วมันดูจากอะไร
มันจะให้ขนานกับตัวรถด้านข้างที่เราจับตั้งแต่แรก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ พอเราเข้าจอดเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ
เออ
มันขึ้นตำแหน่งตัว P ให้เราเลย ก็คือ parking ให้เราเลย
เยี่ยมมาก
ครับ
การนั่งข้างหลังก็จะรู้สึกเด้งๆเล็กน้อย ซึ่งตรงนี้หลายช่องรีวิวก็เห็นตรงกัน แต่ถามว่าใช่ปัญหาใหญ่ไหมสำหรับผม ถ้าเทียบกับ เนต้า วี นะ อันเนี้ยเป็นเศษเสี้ยวธุลีในเรื่องของการเด้ง อันนั้นมันเด้งจนมันมีชีวิตอยู่ไม่ได้เลยนะ ถ้านั่งข้างหลังเนี่ย คือไส้เลื่อนเลย บอกแค่นี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่หลายคนรู้การเปลี่ยนโช้คมันเป็นเรื่องของความรู้สึกแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน ตอบไม่ได้ บางคนก็อาจจะชอบอย่างนี้ บางคนก็ต้องเปลี่ยนอะไรพวกนี้ ก็ไปดูกันเอง พื้นที่ด้านหลังของ ORA Good Cat GT สำหรับผมเนี่ยก็ยังสามารถวางเท้าได้นะ มี leg room ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะ ในกรณีที่เบาะด้านหน้าเนี่ยเลื่อนมาเยอะเลยนะ ก็ยังเหลือ leg room อยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็ส่วน head room head room ผมซึ่งสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะ สรุปในราคา หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นหกพัน บาท ถ้าเงินเหลือนะ แล้วก็ชอบดีไซน์ที่มันน่ารักแบบนี้เนี่ย ผมก็ว่าน่าสนใจเนี่ยนะ นี่คือภายใน คือตัววัสดุอะไรต่างๆนานาเนี่ย ถ้าเทียบกับราคาล้านสองกว่า ก็อยู่ในระดับกลางๆนะ แล้วก็พัดลมตรงเนี้ยมันจะมีลมเป่ามาจากเบาะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีพลาสติกหุ้มอยู่เนี่ย แต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยช่วยสำหรับคนที่ก้นร้อนได้เยอะนะ รวมถึงระบบการนวดข้างหลังนี้ด้วย ถ้าในอนาคตเนี่ยมีการเป่าตรงนี้มาด้านหลังได้เนี่ยจะยิ่งสุดยอดเลย ส่วนเรื่องการนั่งก็ถือว่ากระชับนะ ปรับเบาะหน้าหลังและพวกนี้ได้โอเคนะ เมื่อเทียบกับเนต้าที่ผมใช้อยู่นะ เนต้าวี แต่ว่าพวงมาลัยไม่สามารถดึงเข้าดึงออกได้ โดยรวมแล้วก็ โอเคกับราคานี้ ที่เหลือก็ตัดสินใจเองแล้วกันว่าจะ ชอบหรือไม่ในเรื่องของดีไซน์และก็บริการหลังการขาย แล้วทีนี้ก็มาถึงจุดสำคัญนะก็คือ น้องบิ๊กซึ่งน้องบิ๊กนี่ก็ถือว่า อุตส่าห์มารับถึงที่เดี๋ยวผมจะให้น้องบิ๊ก ขายเต็มที่เลย
ครับผมชื่อบิ๊กนะครับอยู่สาขา จี ดับเบิลยู เอ็ม ซี ซี Auto นะครับเชียงใหม่นะครับ วันนี้ก็ได้มาทดลองขับกับคุณลูกค้านะครับสำหรับรถ จี ที ต้องบอกว่าการขับ จี ที ของผมก็คือประสบการณ์แรกเหมือนกันนะครับวันนี้เพิ่งได้ทดลองขับนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังสนใจรถไฟฟ้านะครับก็ยังมีความกังวลในเรื่องของการติดตั้งมิเตอร์นะครับหรือว่ากังวลในเรื่องของจะมาใช้รถไฟฟ้า สามารถเข้ามา สอบถามผมก่อนได้นะครับผมก็ประจำอยู่ที่สาขาทุกวันนะครับในเรื่องของ การติดตั้งมิเตอร์ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ลูกค้ามีความกังวลนะครับเข้ามาสอบถามได้เลยสำหรับโปรโมชั่น จี ที คันนี้นะครับ ตอนนี้ จี ที มีแคมเปญในส่วนของ Motor Show นะครับก็คือมีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับฟรีค่า maintenance ให้ลูกค้าห้าครั้งนะครับหรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ เข้ามาติดต่อกันเยอะๆนะครับผมสำหรับ จี ที จะมีการทำตลาดสองสีนะครับก็คือสีตัวนี้ก็คือสีเทา Aqua Grey นะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวนะครับทั้งสองสีนี้นะครับสามารถเข้ามาชมได้ในที่โชว์รูมนะครับ ยังไงนะครับเดี๋ยวบิ๊กจะขอฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับเผื่อลูกค้าสนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์บิ๊กนะครับก็ศูนย์หกสี่นะครับหกสี่สอง สามหกสามห้านะครับผมนะครับบิ๊กนะครับ ตำแหน่งการขายก็คือเป็น I am Leader นะครับที่สาขาเชียงใหม่สามารถเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับ
โอเค ทีนี้ผมสอบถามความแตกต่างระหว่าง จี ที กับรุ่นปกติเนี่ย นอกจากดีไซน์ภายนอกแล้วมีอะไรบ้างเด็ดๆเลย
ครับผมตัวนี้ จี ที นะครับได้ความสปอร์ตนะครับแรงม้าที่มากขึ้นนะครับแรงบิดที่มากขึ้นนะครับพร้อมออปชั่นด้านหลังที่เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับเดี๋ยวพาไปชมครับ
อ่า ดูซิประตูท้ายไฟฟ้านี่เป็นยังไง
ครับ อ่าตัวนี้เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ
เออ
ตัวนี้นะครับ พร้อมกับ kick sensor นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้พร้อม
ไอ้รุ่นรุ่นก่อนหน้านี้มีไหมประตูท้ายไฟฟ้า
อ่ารุ่นก่อนหน้านี้สองรุ่นจะไม่มีนะครับจะมีเฉพาะรุ่น จี ที นะครับ
โอเค
นะครับสามารถปิดด้วยไฟฟ้าได้นะครับ kick sensor ได้นะครับตัว
อ๋อ
จี ที ก็จะมีชุดแต่งรอบคัน
อือฮึ
นะครับที่เป็น Kevlar คาร์บอนนะครับแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ลายใหม่ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับซึ่งมีเพียงรุ่นเดียวนะครับ
อืม
แล้วก็เบาะนวดไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็มีเบาะเป่าเป่าอากาศทั้งคู่หน้าเหมือนกัน นะครับตัวนี้ที่ จี ที มีเพิ่มเข้ามานะครับ
เรื่องคำสั่งเสียงเป็นยังไงบ้างอ่าลองไปนั่งแล้วสั่งให้ดูหน่อยดิในเรื่องการเปิดปิด
อ่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ลองคำสั่งเสียงนะครับ
อ่า
อ่า ลำดับแรกนะครับ นะครับสวัสดี ORA
สวัสดีค่ะ
เปิดซันรูฟ
กำลังเปิดซันรูฟ
นี่ฮะ
มีซันรูฟแล้วที่สำคัญมีม่านด้วย
ถูกต้องครับ
ซึ่งตรงนี้จะเหมาะกับอากาศบ้านเรานะ
ใช่ครับ
รถหรูหลายยี่ห้อเนี่ยกระจกล้วนนี่ก็หัวร้อนเหมือนกัน
ครับผม
อ่าลองสั่งปิดดิ
สวัสดี ORA
ฉันฟังอยู่
ปิดซันรูฟ
ขอโทษค่ะ ขอ ได้เลยค่ะ กำลังปิด
อ่า
โอเคเรื่องระบบการสั่งงานด้วยเสียงซึ่งมีอยู่ทุกรุ่นอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ไอ้ที่บอกเมื่อกี้ที่เด็ดๆก็คือเรื่องของการถอย
ถูกต้องครับ
นะแล้วก็เรื่องของการจอดในการช่วยช่วยจอดด้วย
ถูกต้องครับ
เนาะ ส่วนเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็ขอให้ลูกค้าไปดูเองแล้วกันว่าจะชอบไหมอะไรยังไง
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ จี ที เลยครับก็คือมาแบบสีแดงสลับดำนะครับ
อ่า การชาร์จไฟอ่ะหนึ่งครั้งใช้งานจริงได้ประมาณกี่กิโล
อ่าตัวรุ่น จี ที นะครับชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะครับอ่าสามารถวิ่งได้ในระยะทางที่ห้าร้อยหนึ่งกิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
อืม
นะครับ
แต่ในความจริงสถานการณ์จริงก็อาจจะลดลงคือมันแล้วแต่สไตล์การขับขี่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ปัจจัยหลายอย่างตรงส่วนเนี้ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค ในเบื้องต้นก็ฝากไว้เท่านี้ที่เหลือก็สามารถติดต่อน้องบิ๊กได้เลย
ใช่ครับติดต่อมาหาผม
ตามเบอร์โทรอีกอีกทีหนึ่งเบอร์อะไรนะน้องบิ๊ก
เบอร์ผมนะครับศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม หก สาม ห้านะครับน้องบิ๊กนะครับ
โอเค Great Wall Motor เชียงใหม่นะ
ถูกต้องครับ
งั้นยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก
ครับผม
ที่ให้มา test drive นะ
ครับ
โอเคเจอกันอีกทีน้อง
คร
ครับสวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ